เอาเอาเอาโอเคโอเคโอเคห้องไหนเราต้องเข้าห้องไหนหรอ นี่เอาตรงๆนะกูถามแบบตรงๆเลย เราไม่ได้
อืม
เราไม่ได้เราไม่ได้เล่นแมวผีมากี่วัน
เนี่ยนะเป็นวันนะเป็นเดือน
เป็นเดือนเลยเดือนกว่าได้ปะ
มึงสร้างอย่าง
สร้างแล้ว แมปเมื่อกี้แม่งเฮี้ยเกินไป
มันเป็น multiplayer ใช่ไหม
multiplayer แล้วกดเข้าร่วมกับเพื่อนอ่ะเข้าร่วมเพื่อนเว้ยจูดี้เอ่อหกหนึ่งสี่รหัส
เข้ามาแล้วกดเลย
เริ่มงาน Judy chapter one
จากหมื่นลดมาร้อยไอ้เหี้ย มึงลดเยอะเนาะ
เฮ้ยคุ้นคุ้นว่ะ เทเลทับบี้ไอ้เหี้ย
มึงคุ้นแต่กูยังไม่เห็นเหี้ยเลย
ตัวตลกตัวตลกแน่นอนสวนสนุกใช่ไหมใช่แหละ ไอหมูมึงได้วิ่งกับตัวตลกแล้ววันเนี้ย
อ้าเฮีย
ไปมาแล้วฮอลลีวูด
ข้ามในเรื่องมาข้ามในเรื่องมา
มันสอนกูให้กด shift วิ่งกด control คานไอ้เหี้ยสอนกูทำไมเนี่ย
<laughs> เราต้องขึ้นรถเหรอวะใช่ปะใช่ปะ
ข้างนั่งกับกู
กูนั่งกับมึงหมู
ยาวอ่อนไอ้เหี้ยหาประตูไป
<laughs> ไปได้ปะ
โอ้แล้วระบบไม่มีเหี้ยเลยอะกูว่าเดินแนวเดินเดินอ่ะ กูว่าวิ่งตามทางไอ้เหี้ยเนี่ยไปอ่ะรถอ่ะ
ใช่เหรอ
นี่ก็ไม่ใช่
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
คุยเข้ามาเข้ามาเตาปฏิกรณ์เปิดแล้ว
โอ้ยกูกูตกน้ำไอ้สัตว์เมื่อกี้
นั่ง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 ไอ้เฮียกูตกใจเสียงไอ้คุยเอ้ยใครไปกดเฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูตกน้ำไอ้สัตว์แล้วกูนึกว่ากูจะไม่ได้ไปกับมึงด้วยแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์กูตกใจไอ้เหี้ยมึงเปิดคุยอะไรกูงงเลย
กูจมน้ำอยู่ แล้วกูอยากนั่งหน้าตรงนี้ไม่เห็นเหี้ยอะไรบอกไม่ยังใหญ่อ่ะ
เรากระโดดได้ปะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูจะหลุดกูจะหลุด
กูตก ต้าน
ลาก่อน
บอบอหลังไอ้สัตว์
ลาก่อนลาก่อน ไอ้หมูข้างหน้ามีอะไรบอกกูด้วยนะการ
ป๊อปปี้
อุ้ย กำลังถ่ายละครถ่ายหนังเตารีด
รีดผ้า
อ๋อกูว่าไอ้เหี้ยนี่มันน่าจะทำหนังอยู่แล้วไอ้เหี้ยนี่คือจูดี้แล้วมันก็จะเกิดอาการเป็นวายร้ายในไม่ช้านี้แหละ
เฮ้ยมันมีงานนั่นน่ะ Pirate of the ไอ้หมูกูไม่ได้อยู่ข้างหน้ากูอยากไปข้างหน้ามากเลยกูขอไปข้างหน้าแล้วกัน
โอ้เชี่ย
<laughs> กูพยายามสุดชีวิตมาข้างหน้า
กูนั่งไม่ได้ กูนั่ง
มึงก็นั่งข้างหลังไง
นั่งหลังก็ได้วะไอ้เหี้ย
อุ้ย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 
กูอยากดูด้วย
แล้วก็ jump scare แจสกัมไงไอ้เฟรมข้างหน้า
ไปไปไป
เฟรมเฟรมนั่งดีๆเถอะ
กูไม่ได้กดวิ่งไงกูกูกูเหมือนกูวิ่งบนลู่วิ่งดูดูดิ
มึงไม่หาที่นั่งดีวะ
ออกกำลังกาย
ไอ้เฟรมจูดี้มันกำลัง
กูจำกูตกน้ำ
ไอ้เฟรม อยู่ดีๆไม่ชอบไงไอ้เหี้ย
คนสู้ชีวิตอ่ะ กูอยากเห็นข้างล่างไง
ดีๆไหม เฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเรือจม จม
กูต้องอยู่กูกูนั่งอยู่ เอาเอาเอาหมดหมดหมดเวลาการว่ายน้ำ
เฮ้ยมีบันไดขึ้นมาตรงนี้อะ เอาไปไหนกันนะ
นี่ไงกูอยู่กับมึงนี่
ไอ้เหี้ยน้ำท่วมนี่ว่าไอ้เหี้ย
แล้วขึ้นไงอะ
นี่ไงขึ้นมาข้างบนตรงนี้
แมปมืดมาก โอ้ว้าว
ไม่น่ามีอะไรหรอก เอาจริงอะ
ไปไปออกไปไป
อุ้ย โนลองเกอร์เมาไม่อ่าน
เฮ้ย
อยู่ด้วยที่สูงมักจะดีเสมอ Hiding locker can save you Hiding locker can save you
กูไปปลดปล่อยมันออกมาไงประเด็นอะ
กูเข้าล็อกเกอร์มาแล้วกูเข้าล็อกเกอร์มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะวนตัวกูไม่ได้เพื่อน
มันอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ยตั้น
ไอ้เหี้ยหน้าจุด save กูเลยสัตว์
เออที่ตรงนี้ยังพอมีที่ให้กูเห็นหน่อย
บอกกูทีว่ากูมาทางตัน
เสียงเสียงเสียงใกล้มาก ตั้นหาล็อกเกอร์เพื่อนหาล็อกเกอร์ ใช่
เฮ้ยใครอยู่ในล็อกเกอร์กูวะ
ที่ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ bug ไอ้เหี้ย
ว้าไอ้หมูไอ้หมู แดกหัวกูแล้วไอ้เหี้ย
กูเห็น กูเห็นใครมุดอยู่ตรงท่อวะ
กูกูกู
แล้วมันอยู่ตรงไหนนะตอนเนี้ย
เราต้องเดินเกมเราต้องเดินเกมกูกำลังดำเนินเกมต่อไป
กูกูเห็นภาพวาด
เฮ้ยกูเจอทางไป โอ้ยเหี้ย การรั่วไหลการรั่วไหลการรั่วไหล การรั่วไหลของน้ำมันสามารถนำ
อุ้ยกูเห็นมันเดินผ่านหน้าท่อไปอะกูต้องออกทางไหนตั้นช่วยบอกกูที
มาใช้ ในการเริ่มต้น สามารถนำมาใช้ในการเริ่มต้นไฟค้นหาเริ่มต้นไฟ
ตั้นตั้นกูควรไปทางไหนตั้น
เราต้องหาไฟมาจุดเพื่อนเราต้องหาไฟมาจุดน้ำมัน
อุ้ยเหี้ย
กูอยู่ทางออกอ่ะมันต้องให้หาไฟใช่ปะมันบอกให้กูหาไฟอ่ะ
เนี่ยหุ่นหุ่นยนต์มันสตันเหี้ยอะไรไม่รู้น่ะ โอ้ได้ยินอะไรไม่รู้
มันมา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 แล้วตู้กูแอบได้จริงเหรอวะเหมือนตู้จะแอบไม่ได้เลย
<laughs>
เราต้องไปเราควรไปตรงรถ
ได้ได้อันไหนเป็นล็อกเกอร์ได้หมด
มีที่อะไรปะ
ไม่ชอบเสียงแม่งเลยวะ
หาไฟเราต้องหาไฟเราต้องหาไฟเฟรม
ใช่เหรอแบบนี้มันคือเปิดได้เหรอ
แล้วขึ้นไปไงอะ นี่ไงอุ้ยเหี้ยคุยไอหมูไอสัตว์
<laughs>
<laughs> อ้าว อ้าว เฟรมอย่าไปเฟรม
ก็คือมึงบั๊ก
วายแบบบอกว่าอ้าวเหี้ยแม่ง มึงจะสะดุ้งหนุ่มคุยอะไรวะอยู่กูตกใจเลย
แล้วกูจะไปยังไงอะทีเนี้ย
ไอ้เหี้ย อยากเห็นฉากสวยๆก็ตามมานะฮะไอ้เหี้ยไฟแจ็คอยู่นะลูกกูมองไม่เห็นได้ยังไงวะน่ากูถามจริงเสียเวลา
ก็ไป แน่นอนตอน กูก็ว่าแล้วเดินไปทั่วแม่งไม่เจอ
เสียเวลาไปสิบเก้านาทีกูเปิดแล้วก็จุดเลยไงประเด็นอะ
นี่หาทางออกกูรู้แล้วทางออกอยู่ไหน
เร็ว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 
สวยอะไรอ่ะกูยังไม่ไปเลย
โอ้ยเหี้ยทาง เฮ้ยท่อแอร์ เอาตรงนี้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  ผมเปิดใจที่จะไปคนแรกเสมอ
มึงกระโดดขึ้นมาแล้วมึงกดคานก่อนหมูแล้วมึงค่อยกระโดดกดกระโดดขึ้นมากดคานก่อนมึงกดคานก่อน กดคาน
รีบมากูได้ยินเสียงเพลง
ไอ้เหี้ยชอบทำบั๊กด้วยนะมึงอะ
ไอ้แล้วมันวิ่งไปเลยไงไอ้สัตว์
ดู เออ
กูโดนคนเดียว กูโดนคนเดียว เอ้ย
ไอ้เหี้ยเด็กแว้นในท่อไอ้สัตว์
สัตว์ท่อมันเนี่ย มีท่อมันเนี่ย
กูหาท่อมันมือตอนนั้น
กูวิ่งพุ่งชน
โอ้ย
<laughs> กูวิ่งพุ่งชนไงเหนียวจากลิฟต์ เหนียวจากลิฟต์ ลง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  ลงลงลง
เอ้า
ลงไวๆลงไวๆเฮ้ยมีเหี้ยอะไรข้างบนไม่รู้ลงไวๆ
ไม่ ไม่ตั้งไม่ไม่ คือคือมันฆ่ากูไปแล้วตอนนี้กูยังอยู่ข้างบนอยู่เลยเนี่ยมันไม่ฆ่ากูด้วย
อ่ะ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 ตาย
มีก้อนหินสปอน กูเห็นกูเห็นก้อนหินสปอนจากอากาศ กำลังวิ่งไปไอ้เชี่ยมัน
อ๋อนี่ไง มึงว้าปะ
ลึกจังวะ มึงให้กูวาบางทีประตู
ไอหมูมันนำหน้าไปแล้วอะ ไอหมู
ทำไมกูไม่วาบวะ
ไอหมูไม่รอเพื่อนเลยเหรอยืนทำไมตรงนั้นอะ คานไว้คานไว้คานไว้คานตามกูมา
เหี้ยกูเรียนทหารปะเนี่ย
ไอหมูอะ
วิ่งได้แล้วบอกกู
กูวิ่งเลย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 เฟรมมาเฟรม
โอ้กูกดวิ่งไม่ได้โดนซาปีเหี้ย
วิ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง อ้าวแล้วกูหลง เนี่ยกูยืนอยู่ตรงไฟ
อ้าวแล้วไอ้หมูอยู่นี่แล้วมึงวิ่งไปไหน
เอออย่าอย่าอย่านี้เยอะ เราต้องน่าจะลงถ้ำไปนะเฟรม
ไหนอะถ้ามันอยู่ตรงไหนวะตอนนี้
ลงไปยังอ่ะ
ลงไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฟรมไปไหนเฟรม
โอ้ยป่าอะไรใครดีตั้น
อ๋อเอ้ย อ๋อนี่คือแรงจ่ายไฟเราต้องหาอีกอันนึงไอหมูมันหาไปแล้วสองอันอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้เลยนี่ว่ะ เอ้า เอามึง
อ้าวมึงไปเจอตรงไหนวะหมู
อยู่ในร้านค้า
เอ้า
อ้าว
ตรงไหนของร้านค้าไว้สัตว์มันขัดใจกูว่ะ
มันอยู่ร้านค้า
ไหนวะทางเข้าอยู่ไหน มึงอยู่ข้างในเหรอ
นี่แบตกูเหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
อ่ะ นี่นี่นี่ประตูนี้หรือเปล่า ไอ้เหี้ยคุย
ไม่โดนอะไรอ่ะ
จำสแกร์ เอากูโดนทีเดียวกูจำทางทางทางไปไม่ได้เลย แล้วมีจังหวะไฟดับด้วยแล้วไฟมันกระพริบอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
กูตายอีกแล้วอะไรวะ
แล้วสวิตช์ปิดไฟอยู่ไหน
เออ
นี่ไง
สวิตช์ปิดไฟอย่างเงี้ย
ปิดละ เข้าไป
ปิดไฟปิดไฟฉาย
ไม่ต้องก้มไม่โดนหรอกมั้ง แล้วเรื่องไหนอะเรื่องนี้เหรอ
ประตู
ประตู
กดเข้ามาละ
อ๋อ
กูเข้า Discord บวกเล่น Roblox มึงคิดว่าแบตกูจะขึ้นเหรอวะมึงคิดว่าแรงชาร์จกูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเครีบเล่นเลย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
jump scare เหี้ยอะไรไม่มีเวลามา jump scare แล้วตอนเนี้ย
มึงอยู่ไหน โอเคตอนนี้ เฟรมได้ออกดิส ไปแล้วเนื่องจากเดี๋ยวแบบจะหมด แล้วคือกูออกไม่ได้ไง โอเคทุกคนคือแบบไอ้เหี้ยแบบไปหมดละ มีคนหนึ่งไปนอนคนหนึ่งแบตหมดโอเคไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันแต่อาจจะเป็น chapter สองไปเลย เนาะ